สำบายดีปะลุงปอพอกับซ่องบ่ลุงละ ควายกินน้ำช่อยลุงเขยหล้าปะลุงเอ้ย อือๆ ไล่ลงหนองเลยบ่ลุง ขออนุญาตนะบ่ลุง ฮะ กินแล้วบ่ลุง กิน น้ำในนี่บ่ คุณบ่อ๋อ อ๋อ
ลมแต่ว่าฮ้อนเลยเนาะ
เลยแม่
ลมแต่ลมฮ้อน
<laughs> จักสิ
แดดแดดฮ้อนลมนะบ่ฮ้อนแต่แดด
กันพิงแดด บ่เซา
ฮ้อนโพด
ฮ้อนโพด
แต่ก็ห่มก็เย็นอยู่
โดย
แต่เฮาน่ะถือว่า ลมลมแล้วก็พอดีเนาะ
พอดี
รุ่นได้โทรศัพท์ตัวนี้
ซัมซุง
เป็นรุ่นเก่านะ แต่ว่าเสือมันคักเนาะ
<laughs> เคสใหม่บ่ลุงเอ้ย ฮะ โดย ไปไป อันไปไปลงนรกนะ <laughs> ค่อยไปบ่ลุงเอ้ย สองสี่หกเจ็ดเจ็ดตัว อืม ค่อย
ยังบ่ฮอดเวลาปล่อยพี่น้องเอ้ย มันยังหนาวอยู่เฮาสิบ่ยอมปล่อย พุ่นแหละฮ้อนกูจังสิปล่อยมันจังสิบ่อยากค้างมันยามหนาวแล้วมันอยากค้าง
แม่ อย่าค้างบ่ลุง
เออมันอยากค้างโรงแรม ไปหาไปหาที่
<laughs> แม่นแล้วมันอยู่แถวป่าแถวหยังเนาะ
เออมันอยากอยู่ป่า
มันหนาวเด้อ
เนาะ ของมันหนาวเด้
แม่น
มันหนาวมันเย็นมันอยากอยู่ป่ามันบ่คืองัว
แม่น
งัวนะเออยอมรับว่ามาดีเด้ มันควายนี่ปล่อยปึ๊บ เป็นว่าได้ไปหาปั๊บเพราะน้ำมันบ่แห้งแถวคลองแถวหยังเนาะ
<laughs> โดย
น้ำมันไหลมันมันก็เศร้าเลยมัน
แม่น
บ่ได้อึดน้ำกินแล้วยากมันสิมา เพราะฉะนั้นเฮาบ่ปล่อยง่ายๆ
ช่วงนี้มันบ่
ปลูกนี่แหละปลูกแล้วก็ เขากินน้ำปลูกแล้วก็กินน้ำแบบนี้นะ
แม่นช่วงนี้มันบ่ค่อย
น้ำเดียว ยังเฮ้ยตัวว่าไง
ช่วงนี้มันบ่ค่อยหิวน้ำปานใดมันลมเนาะ
เออ
คันยามมันและยามแล้งคัก
ยามมันแห้งแดดแห้งเนาะ
แม่นยามดิ อืม น้องนั้นบ่กินบ่เนาะ
ตรงไหน
น้องน่ะ
กิน
บ่มีน้ำบ่
น้ำบ่หลาย แล้วก็บ่อยากให้มันลงไปได้มันมีปลาเลยว่าเฮาไปปิ้งแล้วมันเหม็นกุยนั่นน่ะ
แม่นแน่นอน
ปลาแม่นแล้วมันเหม็นกุย
แม่นแม่น
ก็เลยเอามาน้องบ่มีปลา
น้องนี่ก็บ่เลิกติเนาะ
บ่เลิกปานใด
อืม คือเขียวคักอีหลอเนาะ
ดี๋ยวนะเดี๋ยว
อ๋อ เขียวอึมลึม
เดี๋ยวนั่นมันเป็ดก็ได้โอ้โหเคยไหนก็ ยิงได้กันผู้ใดบาทนี่
นะ
มันก็ได้มาเล่นเกม
ควายลงอันนี้เป็นตาย้านปลิงนะลุง
ยังไง
ถ้าปลิงสิหลาย
นี่
บ่มีบ่
เออเดี๋ยวนี้ยามมันเดินหกก็หาสอนอยู่
บ่
ช่วงอันสิเกี่ยวข้าวก็ตึกแฮเอากบอยู่ ลงไปตึกอยู่บ่มีปิง
บ่มี
เออบ่มี
โดย
ปิงโอ้ยกูมือนี่ปิงบ่ค่อยมีนะ มันมีแต่แถวห้วยนั่นแหละกันห้วยนะว่ายามเดือนหกเราบ่บ่ต้องไปลงก็ได้
อืม <laughs>
เนาะ
แม่น
หลายอีหลี
แม่น
ลงไปน่ะลอยเจ้าเซลๆเออ
พอ
บ่ได้ย้านดอกแต่คันลายแล้วก็มันน่ะเหยื่อพี่น้องเอ้ย
มันจักสิ
คนลูกอยู่คันมันลายอีหลีก็
แม่น
คันลำละ สองสาม โตบ่ได้ย้านแต่ว่าห้อยคันมัน
แม่น
ลอยมาเซลๆมันก็ย้านหลายๆกระดอกกันเนาะ
<laughs> แม่น
แต่ในนี่รับประกันบ่มี บ่มีปีคันมีนะเป็ดกินมาแล้ว
อ๋อเป็ดหลายเนาะ
เออเป็ดลายเป็ดปะปะ
เอี้ยงก็มาอีก
โอ้หมอหิวน้ำบ่จาก ตาเจ้น้อยหนึ่งเจอกับปี จิกคนนั้นเลยจิกคนนี้ลาย
<laughs> นี่
ลมเนาะจังมื้อใดสิเศร้าลม
อ๋อ
ลมเลยบ่แม่นหยังดอกมือเตะพี่น้องเอ้ยโอ้ยโย
บ่แม่นเบิดแล้วเขาว่าเราบ่อาบน้ำ
เออแต่ที่อาบอยู่เนาะ
<laughs> แม่น
แต่มือรถโอ้ยนับตัวเองก็บ่อยากได้ ลมแห้งอีหลีใดแต่ละมื้อแต่ละมื้อนะบ่แม่นว่าสิธรรมดาพี่น้อง
อืม
นี่แหละส่วนหลายก็อยู่แต่เรือนพี่น้องเอ้ยเบิ่งงัวเบิ่งควายบ่ได้ค่อยไปทางใด แบบว่า บ่ได้ไปทางใดจังนะอยู่แต่ในเรือนเนาะ
โดย
ไปก็จักสิไปไสมัน บ่มีบ่อนไป
มันบ่ คือวัยรุ่นเขาเนาะ
เออ ย้อนโควิดเนี่ยก็บัดนี้เนาะ
แม่นเว้ย
จักสิไปไส
ไปไสก็บ่ได้
ยาก
อืม
เราก็ต้องป้องกันตัวเองได้ยินว่าเข็มสามกำลังสิเข้ามาทางบ้านเราพี่น้อง
อืม
สองเข็มก็พอแห้งแล้วยังเข็มสามอยู่
ร้านเข็มเล็ก
หลายเข็มก็ยากเด้เนาะตัวก็ได้ชักอยู่เว้ย
แม่น ได้ซักอยู่
จักเข็มตัวน่ะ
เข็มเดียว
จอห์นสันบ่
แม่น มามื้อแรก
เฮานะ สองแล้วเออมามื้อแรกเลยซักเลยบ่
บ่ซักวัง เกี่ยวข้าวน่ะ มามื้อแรกแล้วอาบน้ำบ่ได้ ซักแห้งไปเลย
เมื่อยเนาะ มันรู้สึกว่าอ่อนเพลียวันนี้ปะ ที่มีเข็มที่สามพี่น้อง
อืม
โอ้ เฮาลย้านแล้ว ซักเข็มแรกเกือบบ่รอดเข็มสองบ่เป็นหยัง
เต็มซอง
บัดเข็มสามนี่หน่อยก็อยากย้านหลายๆก็ดอกเนาะเข็มสามกับเข็มสี่เข็มห้าโอ้ย
โดย
เมื่อใดมันสิเซาพี่น้องโควิดนี่บ่
บ่เซา
เม่นมาบอกเด้อเด้อ
<laughs> อ่า
ปานว่าโควิด อันนี้มันโคบวิด
มันบ่ โควิดสิบเก้า
เนาะ
บ่
อ่า
อือ
คันโควิดสิบเก้าอันนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลย
<laughs> ยังบ่วิดอยู่
สองปีแล้วยังบ่วิดอยู่
แม่น
อันนี้เขาเอิ้นว่าโคอยู่นำกัน
อา
ตายแล้วมันเป็นอัน
อ๋อ
สิไปไทยไปเทยไปใช้ก็บ่ได้ สิไปเล่นไปเที่ยวไปทางใดก็บ่ได้ ย้อนโควิด
ไปไสก็ลำบาก
ลำบาก
กี้สิไปเล่นเรือนหมู่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไปบ่ได้แล้วย้านกัน
ถ้ามันไกลนะเนาะ
แม่น
คันบ้านเดียวกันนะบ่เป็นหยัง
แม่น
เขาเห็นกันอยู่แต่ว่าคันสมมุติว่าคนละบ้านนะโอ้ย บ่เป็นตะกร้าไปเนาะ ต่างคนต่างย้าน บ่แม่นว่าเฮาย้านเขาอย่างเดียวนะเขาก็ย้านเฮาคือกัน
บ่รู้ว่าไผมีเนาะ
เออบ่ฮู้ว่าไผมีบ่ฮู้ว่าไผไปทางใดแต่ละมื้อ
โดย
ต่างคนต่างย้านเนาะ ย้านกันเองคนย้านคนเนาะไปมาเนาะ
แม่นลุง
โรคในอื่นน่ะบ่ได้ย้านกันได
โควิดมันบ่ย้านครับ
บัดถ้าเป็นโรคโควิดนี่โลดคนย้านคนสมมุติว่าเป็นโรค อันนั้นอันนี้ไปหากันก็ได้บ่ได้ย้านบัดโควิดนี่ไปหากันบ่ได้ ย้านกัน
คันเราบ่บ่บ่เห็นมันมันบ่เห็นเรา
แม่นเลย
จักเข้ามาตอนใด
จักโตมันอยู่ไสเนาะ
แม่นลุง
เดี๋ยวหาก็บ่เห็น
อืม
บ่มันคือเห็นเฮาเนาะออกก็ได้ ปลูกอ่างเงาเนาะ
อืม
นะฮะผูกควายก่อนพี่น้อง
ไปบัดนี้
ออกมาแล้วก็ต้องใส่หัว
เย็นสดชื่นแล้วบัด มีตัวเถิกตัวเดียวบ่ตรงไหน อ๋อ มานี่บ่ลุงก็จะได้ผูกควายซอยลุงตลาด อ๋อ ปลูกใช่ลุง
ไล่เขาเฮือนเลยเฮ้ย
โอ้แม่น เขาเฮือนเลยซะเนาะ ไปไป
เฮือนเลย
มันยังบ่แดดพอดีค่ำเลย สิบเอ็ดโมงอ่ะ ฮึฮึ ไปไป
หมอนี่เกิดน้ำลังอันใหญ่ก็หมอนั่นแหละ
โตคนหลายนำบ่ลุง
เราเกิดน้ำลังก็ตัวน่ะ
โอ้
ใหญ่ก็เลยเนาะ
แม่น
หมอนี่เราเกิดก่อน
<laughs>
ยังกินไปแต่ละมือนะท้องก็จนสิแตกตอนนั้นยังบ่ใหญ่
อ๋อ
หมอน่ะ ท้องอันแรกๆยังตอนนั้นสูงกว่าเลย
คิดว่าพร้อมกันเลยนะ
ว่าแม่มันใหญ่เลยว่ะ
อ๋อ
แม่มันใหญ่
ต่างกัน
โอ้โหลูกน้องกล้องจ้ะ
โดย
กล้องกล้อง
<laughs>
น้อยจ้ะ
คือพอ
เอ๊ะอ่ะอ่ะ ออกไป
เหยียบเสื้อกัน มาในบ่ลุงสิจบคลิปนำบ่ลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและรับชม ช่องบ่ลุงกันเด้อบ่ลุง ขอบคุณล่วงหน้า แล้วก็ขอขอบคุณผู้ติดตามเนาะ สบายดี